สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมแจ้งข่าวผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทราบครับ เงินเข้าแล้วครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 22 มิถุนายน 2565 เงินเข้า 200 บาทนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถกดเงินสดได้ 200 บาท สามารถกดได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ ก็อย่าลืมไปกดนะครับ วงเงินนี้ก็เก็บสะสมไว้ในบัตรก็ได้จะไปกดตอนไหนก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ